สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ คลิปนี้จะรวมเทคนิคสุดโหดเท่าที่เคยมีมาบนโลกใบนี้ม้วนเดียวจบนะครับ อันดับแรกนะครับ สร้าง list นะครับ ถ้าสร้างไม่เป็นกลับไปดู อี พี สี่สิบหก นะครับ สร้าง list เสือ สิบเอ็ด ตัวของเรานะครับ ตั้งชื่อว่า Basic Trade ก็ได้ ชื่ออะไรก็ได้นะครับผมนะครับ มี สิบเอ็ด ตัวดังนี้นะครับ ตามภาพนะครับ U R U S D นะครับ G B P U S D U S D J P Y A U D U S D N Z D U S D U S D C H F U S D C A D E U R A U D E U R N Z D G B P A U D G B P N Z D ตามภาพนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ คนที่เพิ่งหัดเล่นฝึก สี่ ตัวข้างล่างนี้ก่อนนะครับ พอชำนาญถนัดแล้วค่อยขยับมา เจ็ด ตัวด้านบนนี้นะครับ แต่สามารถสร้าง list ไว้รอได้เลยนะครับ สร้าง list ได้เลยนะครับ สิบเอ็ด ตัวนี้อืม กลับตัวได้เร็ว สามารถทำกำไรได้ค่อนข้างดีมากนะครับผม ถึงติดก็รอไม่นานนะครับ แล้วที่สำคัญมุมขวาด้านบนเห็นไหม Margin Level สี่พัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม มันติดแดงยังไง Margin Level เราพอปล่อยมันวิ่งไปนะครับ เดี๋ยวมันมาชนเอง เดี๋ยวมันมาชนเองนะครับผม ปล่อยไป Margin Level เราพอนะครับ อย่าให้ Margin Level ต่ำกว่า แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงหรือ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สมมุติว่าถ้าสัก สองพันเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วก็ได้ แบบนี้ยิ่งดีนะครับผมนะครับ Margin Level เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ มาดูสูตรกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวทบทวนสูตรก่อนเนาะ สูตรมีอะไรบ้างอ่า มาดูสูตรก่อนนะครับ มีอ่า อี เอ็ม เอ น้ำเงินแดงนะครับ ตั้งตามนี้นะครับเนาะทบทวนนะ ใครจำไม่ได้ก็กลับไปดู อี พี ก่อน แต่ตอนนี้ทบทวนให้ก็ตั้งตามนี้ ตั้งตามได้ นะครับ เส้นสีฟ้าสำคัญ เส้นสำคัญที่สุดคือเส้นนี้นะครับ ตั้งตามนี้นะครับ Open สองเก้าเก้าลบสี่ศูนย์สอง สีฟ้านะครับอ่าอย่าตั้งผิดนะครับผม แล้วก็ Bollinger ตามนี้นะครับผม สูตรตามนี้ตั้งให้ตรงเป๊ะๆไม่ทันพอภาพเอานะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูยังไง เข้ามาที่กราฟปุ๊บ อ่า range แปดสิบ pip อันนี้ก็ทบทวนจากที่สอนไปอ่าเมื่อวันก่อนนะครับ range แปดสิบ pip อ้าวเป็น sell นี่ เป็น sell เป็น sell นี่แบบนี้นะครับผม เป็น sell นะจ๊ะ เราเริ่มจาก แปดสิบ pip อ้าวเป็น sell ยังไง รู้ได้ยังไง เพราะว่าเส้นสีฟ้าอยู่ใต้กราฟ เส้นสีฟ้าอยู่ใต้กราฟ เราเทรด sell เส้นสีฟ้าอยู่บนกราฟ เราเทรด buy นะครับผม อาร์ เอ แปดสิบ sell แล้ว ไล่ไป ที่ อาร์ เอ แปด ก็คือ range แปด pip อ้าว sell เหมือนกัน อาร์ เอ แปด หันตาม อาร์ เอ แปดสิบ อ้าว ตัวนี้มีโอกาสเข้าได้แล้วนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ้าว ทีนี้มาดูมีโอกาสเข้าได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มาดู อาร์ เอ สาม ย้ำเตือน อ้าว อาร์ เอ สาม สีฟ้าใกล้ใกล้กราฟไปเนาะ ใกล้กราฟไป เพราะนั้นต้องรอให้สีฟ้าห่างจากกราฟลงมาข้างล่าง แล้วแท่งสีสีเขียวไปชน Bollinger ด้านบน นะครับผม และ กราฟเส้น ทำมุมหักหักมุมแบบนี้นะครับผม ตัวอย่างนี้ถึงจะเข้า sell นะครับผม เพราะฉะนั้นที่รอตอนนี้สำหรับตัวนี้ก็คือรอใน อาร์ เอ สาม อย่างเดียว ถ้า อาร์ เอ สาม เข้าได้ปุ๊บ เปิดออเดอร์ปั๊บเลยนะครับผม อ่า สมมติอันนี้คือการทบทวนไง อันนี้คือเทคนิคทั้งหมดที่สอนไป ถ้าไม่ทันไม่เข้าใจตรงนี้ กลับไปดูย้อนกลับไปดูตั้งแต่ อี พี สี่สิบหก ขึ้นมาเนาะ อ่าสำสำสำคัญเลยก็ อี พี สี่สิบหก ห้าสิบสี่ ห้าสิบแปด เนี่ยต้องดูและต้องชำนาญนะครับผม แล้วก็มาดู อี พี นี้ทบทวนก็ได้ นี่คือเทคนิคทั้งหมดนะ เสือ สิบเอ็ด ตัวเนาะ เสือ สิบเอ็ด ตัว เทรดเฉพาะ สิบเอ็ด ตัวนี้พอ ทองไม่ต้องไปเทรดอะไรอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจนะครับผม รักษา margin level เอาไว้นะครับ สมมุติถ้า ถ้าสมมุติว่า margin level เรา สองพัน กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่เราอยากเปิดออเดอร์เพิ่มอะทำยังไง แล้วก็ <coughs> แต่เราเปิดตรงเอ่อที่พอร์ตนี้ไม่ได้แล้ว เราก็เปิดอีกพอร์ตหนึ่งนะครับ เปิดพอร์ตเพิ่มได้นะครับผม ถ้าไม่อยากรอหรือว่าเอ้ยมันมีออเดอร์ที่ตัวนี้เอ้ยมันเปิดได้แน่ๆว่ะแต่พอร์ตเราไม่ไหว แล้วก็เปิดอีกพอร์ตหนึ่งสำรองไว้เพื่อไปเปิดเปิดเอากำไรตัวนั้นนะครับผม แต่ถ้าไม่เปิดอีกพอร์ตก็ไม่เป็นไรก็รอได้แล้วค่อยเทรดได้ใจเย็นๆมันได้จังหวะมันมาตลอดนะครับผม นะครับ นี่คือเทคนิคหลักๆนะครับผมคือ เน้นเทรดเฉพาะสิบเอ็ดตัวนี้เราก็ไล่ดูแต่ละคู่ไปว่าเอ๊ะตัวไหนเทรดได้บ้างเข้าไปปุ๊บไปที่ อาร์ เอ แปดสิบ ก่อนอันดับแรก ทำตามนี้เนาะ ดูเส้นสีฟ้าอยู่ใต้กราฟคือ sell ต่อไป อาร์ เอ แปด ต่ออ่าเส้นสีฟ้าคือ sell ต่อไป อาร์ เอ สาม สิมันสามารถ sell ได้ไหม อ้าว sell ได้กด sell นะครับผมไม่ต้องอะไรมากกด sell ไปเลยนะครับผม แค่นี้เองนะครับถ้ามันเข้าได้กด sell ไปโลดนะครับผมกดหลายๆทีก็ได้นะครับอ่ามันจะเลเวลพันกว่าแล้วไม่เปิดเพิ่มแล้วพอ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 หยุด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 ฉันต้องหยุดตัวเองนะครับถึงแม้ว่าเฮ้ยจังหวะมันมาแต่เราต้องมาที่เลเวลมันได้แค่นี้เราก็ต้องแค่นี้นะครับผมพอเปิดมาก็ต้องรอกำไรนะครับผมเดี๋ยวมันไปชนเองเนาะก็ตามที่ฝึกเอาไว้ตามที่ฝึกเอาไว้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปชนชนเองนะครับเนาะมันไปชนเองนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมเดี๋ยวมันไปชนเองเนาะ ที พี เอาไว้นะครับผมอ้าว ที พี ที่เท่าไหร่เอ่ย ที พี ตั้ง ที พี ตรงนี้ เพราะว่าตอนนี้เราใช้ Quick Trade ละ ที พี สามสิบ Stop Loss ลบหนึ่งร้อย Stop Loss จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้แต่ถ้าตั้งแนะนำที่ลบหนึ่งร้อย ที พี ที่สาม pip หรือสี่ pip นะครับผมสามหรือสี่ pip อ่าเทคนิคสุดยอดนะครับผม เน้นแค่สิบเอ็ดตัวนี้เนาะ อืมเผื่อใครไม่ทัน slow ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่แหละครับมีเท่านี้นะครับผม อ่าย้ำอีกทีนะครับ เส้นสีฟ้าอยู่ไหนเส้นสีฟ้าอยู่บนกราฟแบบนี้คืออ่ามันจะ buy ได้แบบเนี้ยเราก็ต้องมาได้ดูแปดสิบอีกทีหนึ่งทุกครั้งเลยต้องได้ดูทั้งสาม time frame เพื่อความแม่นยำนะถ้าไม่ได้ดูมันมันตายมันพลาดได้นะครับ เอ แปดสิบ แล้วก็แปดสิก่อนจะเข้า buy ต้องไล่ดูแบบนี้ต้องใจเย็นนิดนึง อ้าวแบบนี้ได้เหมือนจะได้แน่ๆได้แน่ๆสีฟ้าอยู่ข้างบนหรือเปล่า อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็มาที่ อาร์ เอ สาม นะเราจะเทรดที่ อาร์ เอ สาม เท่านั้นนะครับตอนนี้แนะนำเทรดที่ อาร์ เอ สาม เท่านั้นแต่ต้องไล่ดูเพราะนั้นเรา buy อีก ห้าไม้ไปเลยกดไปเลยห้าทีปั๊บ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 ไปเลยนะครับผมแบบนี้นะครับเอ้าลืมไป margin level แปดร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเพราะยังถือว่าเยอะกว่าแปดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ชนกำไรได้นะครับ ก็ตามนี้นะครับผม ก็เท่านี้นะ ลองไปทบทวนดูตั้งแต่ อี พี สี่สิบอ่าเท่าไหร่ สี่สิบหก ขึ้นมานะครับผม นะครับ ไล่ดูได้นะครับ ตามนี้นะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนครับ นี่คือเทคนิคทั้งหมดนะครับ ก็ตั้ง list ตามนี้ แล้วก็ทำตามนี้ วิเคราะห์ตามนี้นะครับ ไม่เข้าใจไงย้อนกลับไปดู อี พี เก่าๆที่สอนไว้นะครับ ขอบคุณครับ